เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแต่ภาพเท่านั้นค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนแล้วก็พี่พิมพ์น่าจะพร้อมแล้วนะคะ ก็ขอทุกคนเชิญชม รับชม Mini Concert Online จากพี่พิมพ์ได้เลยค่ะ
อันนี้น่าจะร้องเป็นครั้งแรก Request โดยแอดมิน PFC นะคะ ไม่เคยมีใครมาทำฉันเป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามาแค่นี้ก็รู้ว่าเธอคือพรุ่งนี้ที่ฉันรอแววตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่คำธรรมดาทำฉันเพ้อลอยหลุดไปทุกครั้งที่ต้องลาทำใจฉันวุ่นวายให้ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหมฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหมยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไงก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธออยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไรฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไรคงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจรู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลยขอมือหน่อยนะคะ ฉันเลือกที่จะเก็บแทนที่จะพูดออกไปฉันเลือกที่จะปิดดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไปความจริงที่ซ่อนอยู่รู้ไหมยากเท่าไรที่ต้องเก็บไว้แค่คนเดียวฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหมยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไงก็ยอมรับว่าใจนั้นมีเพียงแค่เธออยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไรฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใช่ หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร ไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย ขอบคุณค่ะ ก็เพลงนี้ก็มอบให้กับ PFC ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยโคตรพิเศษสำหรับพิมพ์เลย ก็เพลงต่อไปนะคะ ก็น่าจะ เคยได้ยินพิมพ์ร้องอยู่แล้วนะคะ ในช่องพิมพ์นิยมเนาะ ก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ย PFC จะขอเพลงนี้กันมา ต้อง พูดออกก่อนเลยว่าเพลงนี้ตอนแรกพิมพ์ไม่รู้จักแต่รู้จักเพราะ PFC เลยนะคะ มีการแบบขอ request กันเข้ามา พิมก็เลยลองร้องนะคะ เพลงวัดประหลาดของ 4EVE นะคะ ไปฟังเวอร์ชันอะคูสติกกันดูเนาะ ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อนให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเพื่อจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นเหมือนคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาไว้เท่าไร จะให้มากกว่านั้ นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้ I got something to say to you. I'm just the one who loves you more. Yeah, let's check it out. เธออยู่กับเขาอะดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า เธออยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาหาเธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้ สักวันเธอจะได้รู้ คนที่เธอมองข้ามอย่างฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง Baby baby babe I want your love. Baby baby babe I need your love. ขอแค่ให้ได้รักแค่ได้รักกับเธอ ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาไว้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้ ขอแค่ได้คิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้ ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้ใคร เย้ เห็นภาพทุกคนตบมือไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าเห็นจากภาพ ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงตบมือ ก็ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะก็ เรียกได้ว่า มีคำถามหนึ่งที่ PFC ถามเข้ามาแล้วพี่ไม่ได้ตอบใน Q&A นะคะว่า ในพิมพ์นิยมนะคะถ้าเลือกเพลง cover ที่พิมพ์ชอบมากที่สุดพิมพ์ชอบเพลงอะไรนะคะก็คือเพลงต่อไปนี้เลยเพลงชอบแบบนี้ค่ะ ใครร้องได้ช่วยพิมพ์ร้องผ่านซูมได้นะคะ เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ เธอรู้ไหมทั้งฉันไว้วัน เวลาที่ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตาย รู้ไหมฉันจะละลายแล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ อ๋อ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Oh baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ชูมือได้นะคะชูมือได้ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจากกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครที่เข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอเป็นคนพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะไม่ว่าเธอเคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ อ๋อ จะเอาแบบนี้จะเอาตาแบบนี้จะเอาตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Oh baby ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ Oh จะเอาแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Oh baby ก็รักที่เป็นแบบ PFC
โอ
ขอบคุณค่ะ
้ ย
เขินร้องผิดร้องถูก
คือไม่ไหวแล้วค่ะ อันนี้ถ้าพิมพ์ได้เห็นในแชทที่ PFC พิมพ์มาก็คือไม่ไหวแล้วใจฟูกันทุกคนแล้วนะคะตอน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
คือทุกคนแบบว่าคือชอบมากเลยที่ทุกคนมีแบบว่าการเอากล้องมาเซลฟี่อะเซลฟี่กับแบบ
โอ้ ยไม่เห็นในจอ
ใช่ใช่
น่ารักเดี๋ยวพิมจะไปย้อนดูนะคะในจอเมื่อกี้ดูช่องคาราโอเกะอยู่ก็เลยไม่เห็นหน้าทุกๆคนนะคะ
น่ารักมาก ทุกคนแบบยิ้มฟินมากเลยอะค่ะดีมากๆเลย
ดีใจที่ชอบกัน
โอเค
ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆเนาะเรามากันแบบสั้นๆเนาะ3เพลงแล้วเดี๋ยวเราคาดหวังว่าในปีหน้าที่เราเจอกันเราจะได้เจอกันตัวเป็นๆแล้วก็ได้ร้องกันต่อหน้าเลยเนาะ
ค่ะ จัดเต็มแน่นอน
ใช่ก็ถือว่าในสถานการณ์อย่างนี้อย่างน้อยเราได้ยังมาฟังอะไรกันแบบเนี้ยก็ถือว่าช่วยฮีลใจทุกคนได้ดีมากเลยนะคะแบบ
อย่าง ตอนนี้ใจฟูไม่ไหว
ใจพิมพ์ด้วยได้
จริงจริง
แล้วค่ะ
ร้องเพลงให้กับ PFC ฟัง
คือคิดถึงเนาะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ฟังอะไรแบบนี้มานานมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
โอเคค่ะงั้นก็ถือว่ากิจกรรมมินิคอนเสิร์ตออนไลน์ของเราก็เต็มอิ่มกันไปประมาณนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมต่อๆไปอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะขอคั่นด้วยการจับฉลากผู้โชคดีทั้ง8คนที่จะได้เป็นผู้โชคดีในตอน10คนสุดท้ายแต่ว่าเรามี2คนแล้วใช่ไหมตอนนี้เราจะขาดอีก8คนเท่านั้นนะคะที่
ใช่แล้วค่ะ
จะมาเป็น lucky fan ของเราค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะมีสุ่มเลขให้พี่พิมพ์นะคะจะมีเป็นฉลากใช่ไหมฉลากใส่เลขไว้
มีฉลากนะมีฉลากส่งไปให้พิมพ์แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พิมพ์จับสลากนะ
โอเค
โอเคอันนี้คนแรกนะคะ
จะจับทั้งหมด 8 คนนะคะที่จะได้ร่วม
8 คนเนาะ
private video call ค่ะ
ถ้าเลือกได้อยากคุยกับทุกคนเลย อ่ะจับไปนะ
จับได้เลยค่ะ
คนแรก หมายเลข25ค่ะ
เย้
ใครเอ่ยหมายเลข25
หมายเลข25นะคะ คุณแอปเปิลค่ะ
คุณแอปเปิลค่ะ
เย้
โอ้นี่คือผู้โชคดีของเราจริงๆแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะคนต่อไปได้เลยค่ะ
โอเค
ไป อุ๊ยหมายเลขที่พิมชอบที่สุดเลข8
หมายเลข 8นะคะคุณ
หมายเลข8 ค่ะ พี่ตุ้ม
พี่
พี่ตุ้มค่ะ
ใคร
ตุ้มค่ะ
พี่ตุ้ม
<laughs> พี่ตุ้มตากล้องคนเก่งของเรา <laughs> ตัวคนเก่งอะ
ใช่ แบบ PFC ได้เห็นรูปเวลาพิมพ์ออกงานก็คือมาจากตุ้มเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> โอเคคนต่อไปนะคะคนที่3ค่ะ
หมายเลขต่อไป 39ค่ะ
หมายเลข39นะคะ
39เดี๋ยวนะคะขอดูกันนะใครเอ่ยใครเอ่ยอาปุ่มค่ะ
อ่ะ
อาปูสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุยกันนะคะ
โอ้ตอนนี้
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
ฟินแน่เลยลุ้นกันอยู่แน่ๆเลย
คนที่สี่ค่ะ
หมายเลข43ค่ะ
เอ๊ะใครเอ่ยนะ43 43
43
หรือว่าเขาไม่ว่างมาหรือเปล่า
43
43
โอ
เอ๊ะทำไมไม่อยู่ในนี้นะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแอดมินขอจดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนว่า43อยู่ในนี้หรือเปล่านะคะหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
้
76ค่ะ
76นะคะ76คุณข้าวหอมค่ะ ต่อไปคนที่6ค่ะ
หมายเลข80ค่ะ
หมายเลข80นะคะ อุ้ยใครนะ พี่นุกนิกค่ะ
ใคร ใครนะ
พี่นุกนิกค่ะ
โอ้พี่นุกนิก
โอ้วันนี้ได้หลายช็อตเลยนะเนี่ย
พี่นุกนิก Your Day ใช่ไหม
โอเคค่ะต่อไปคนที่7ค่ะ
20ค่ะ
20ค่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะหน้าจอของแอดมินค้างไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะคะ20นะคะ20ใครเอ่ย20คือใครเอ่ย เดี๋ยวเราบอกหมายเลข20ไว้ก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยว
20ไฮยีนค่ะ
โอเคไฮยีนค่ะ ต่อไปค่ะผู้โชคดีคนที่8คนที่8คนสุดท้ายค่ะ
83ค่ะ
80
83
คุณบีท
คุณบีสนะคะคุณบีสอยู่ใช่ไหมคะ
คุณบีสอยู่ไหมคะ ถ้าอยู่ลองเปิดไมค์นิดนึงนะคะ
น่าจะได้ยินอยู่เนาะเพราะตอนแรกเปิดเริ่มต้นเราจะมีแบบจังหวะที่เขายังไม่ได้จดซอย audio เนอะน่าจะได้ยินแล้วแหละค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็จะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอทวนหมายเลข 43 หน่อยนะคะ หมายเลข 43 เมื่อกี้ที่พิมพ์จับได้นะคะ ตอนนี้อยู่ในห้องนี้ไหมคะ ถ้าหมายเลข 43 ไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะขอให้พิมพ์จับเพิ่มอีกหนึ่งคนเนาะ
ใช่ค่ะถ้าอยู่เปิดไมค์บอกแอดมินได้เลยนะคะมีไหมเอ่ย ไม่มีแน่เลย อุ้ยไม่มีไม่มีพี่พิมพ์จับได้เลยค่ะ
โอเค น่าเสียดายนะคะโอเค ถ้างั้นขอพิมพ์จับเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
เลย เพิ่มอีกคนนึง โอ้88ค่ะ
88นะคะ ใครเอ่ย88ลิตเติ้ลตองค่ะ
ลิตเติ้ลตองค่ะ
พี่ต้อง พี่ต้องเหรอ
พี่ตองใช่ไหมใช่ไหมคะพี่ตองหรือเปล่านะ
โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวจะทวนให้ฟังอีกทั้งหมด8คนนะคะว่าเป็นใครบ้างก็จะมี8คนนะคะก็คือคุณแอปเปิลนะคะหมายเลข25คุณแอปเปิลหมายเลข8พี่ตุ้มนะคะหมายเลข39อาปุ๋มหมายเลข76ข้าวหอมหมายเลข80คุณนุกนิกหมายเลข20คุณไฮยีนหมายเลข83คุณบีสนะคะแล้วก็88คุณลิตเติ้ลตองค่ะก็จะมีทั้งหมด8ท่านนะคะแล้วก็รวมกับ2ท่านที่ชนะมาจาก
ใช่
PFC Game Contest นะคะก็คือหมายเลข01คุณอ้ำและหมายเลข03คุณพิมพ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้นะคะสำหรับผู้ ได้เข้าร่วม Special Private Video Call 10 ท่านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการให้ยืนยันตัวตน แล้วก็แยกเข้า sub chat นะคะ ทาง LINE ทาง Open Line นะคะ เดี๋ยวให้ติดตามได้ทางนั้นนะคะ เพื่อรับ Passcode ใหม่นะคะ เพื่อเข้าห้องซูมอีกครั้งหลังจากจบงานนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจบงานเนี่ยเราจะแบบว่ามีการปิดห้องไปก่อนแล้วก็ตั้ง
ปิดห้องแล้วนะคะ
passcode ใหม่เพื่อให้คนสุดพิเศษทั้ง10คนนะคะได้รับโค้ดเข้ามาเพื่อมาเข้ามาคุยกับพี่พิมพ์นะโอเคค่ะ
สำหรับตอนนี้ใครที่พิมพ์จับฉลากไม่ได้นะคะตอนไม่ต้องเสียใจไปนะ ตอนนี้เรายังมีกิจกรรมที่เรายังทำอยู่ด้วยกันนะคะ
ใช่ใช่ เพราะยังไงก็ยังถือว่าทุกคนอะที่ได้เข้ามามีตเนี้ยถือว่าแบบก็เป็นคนที่แบบสุดพิเศษแล้วนะเพราะจริงๆเรา
ใช
ใช่
่
ก็ไม่ได้รับเยอะมาก
เราก็ได้มานั่งคุยกันตรงนี้แล
ใช้่ใช
ว
่
หรือไม่ก็ถ้าเกิดสมมติโควิดแบบหายไปนะคะเราก็จะได้เจอกันตัวเป็นๆ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนาะก่อนที่จะเข้ากิจกรรมสุดพิเศษซึ่งเป็นกิจกรรมไฮไลท์สุดท้ายของพวกเราแล้วนะเดี๋ยวเราอาจจะมีการขออนุญาตพักเบรกนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการเตรียมอุปกรณ์เตรียมของเล็กน้อยนะคะก็ขอเบรก 5นาทีนะคะเดี๋ยวเราอาจจะจับเวลาตั้งแต่ตอนนี้ก็คือ
ไฮไลท์ของเราแล้วค่ะ ขอสัก 5 นาทีเนาะ
เอานับเป็น 15:27 ละกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอน 15:32 นะคะโอเคค่ะ
ขออนุญาตเบรกอีกสักนิดนึงนะคะ พี่ FC อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ
โอเคค่ะไปเบรกกันก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน 15:32 ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะไม่ต้องออกอันนี้ก่อน